ก็ยังมีใครกล้าเข้าไปหลวมๆจริงๆแหละ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวะอยู่ที่หลายๆอย่าง
จะตายต่อยยังชนะ
แบทแมนต่อยให้ดีนะเทวดาเราอัดฉีดอยู่
คิดว่าเทวดาเทวดาไม่เคยอ่าน
แบทแมนต้องบอกว่าเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่สาม
ครับผม
สองครั้งก่อนหน้านี้ก็ชนะมงคลแก้ว
ไม่ครับชนะพี่ธนันชัยครับ
เอาธนันชัยแล้วก็
ครับ ชนะนักรบ
นักรบอ๋อไม่ได้มงคลแก้วธนันชัย แล้วก็นี่เป็นไงบ้างเจอนักรบไปเนี่ย
ก็เต็มที่ครับไฟต์นี้
เต็มที่
ครับ
จะมีดราม่าไหมเนี่ย
ไม่มีครับไฟต์นี้
ไม่มีนะ
ครับผม
นักรบบอกว่าเขาเนี่ยถ้ามาแลกเนี่ยเราอยากแลกเขาไหม
ผมได้เสมอครับ
ได้เสมอ
ครับ
อ่านักรบบอกว่ามาแลกกันเลยไม่รู้ใครแหละต้องร่วงคนหนึ่ง
ต่อยให้สนุก
เอออ่ะยังไงบ้างไฟนี้เก็บตัวฟิตซ้อม
ก็เก็บตัวฟิตซ้อมก็ร่วมเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ครับ
อืมมีอาจารย์เฉียบจับเป้าแล้วก็เห็นมีสตาร์บอย
ครับ
ก็มาปั้มวงในด้วยกัน
ครับ
น้ำหนักร้อยสามห้าตอนนี้เกินอยู่เท่าไหร่
ประมาณสามกิโลครับ
สามกิโล
ครับ
สบายสบาย
ครับผม
ก็เหลือสี่วัน อ่ะไฟนี้ฝากแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากแฟนคลับทั่วประเทศนะครับ ก็แฟนคลับที่อุบลก็ ที่ ติดตามเชียร์ครับ ก็ไฟต์นี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ ก็ก็ขอบที่ที่ผ่านๆมาก็ขอบคุณที่ติดตามเชียร์ครับแล้วไฟต์นี้ก็จะทำให้เต็มที่เหมือนกันครับ
อ่าเราเป็นคนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดปี
ครับผม
ต้องบอกว่ายี่สิบเจ็ดปีในร่างกายก็ยังโอเคอยู่เลย นี่ครับนักรบจากอุบลราชธานีครับโอเคน้อง
ครับ
ก็ต้องดูว่าจะป้องกันแชมป์ได้สำเร็จหรือเปล่าครับผมสวัสดีครับอาจารย์เจ็บ
ดีดีครับ
ยังไงบ้างไฟนี้
อ๋อพร้อมดีครับ
ป้องกันแชมป์
ก็ ก็ทำเต็มที่ครับ
อืมต้องบอกว่าจะมีดราม่าไหมในไฟนี้
ผม ไม่น่าจะมีนะ
ไม่น่าจะมีนะ
ครับ
อาจารย์เชียร์วางแผนไว้ยังไง
ก็ ผมผมก็วางแผนดีอะ ดูกันบนเวทีครับทำเต็มที่อยู่แล้วครับ
อาทิตย์นี้มองว่า เจ้าแบทแมนเนี่ยมีลูกอะไรที่ไปเสริมบ้างเนี่ย
ก็มีหมัดมีศอกครับ
อ๋อก็มีจังหวะหนักก็ใส่ได้ก็ใส่เหมือนกัน
ครับ ไม่หนี
อาทิตย์นี้ไม่หนีนะ
เลิกหนีแล้วครับ
เลิกหนีนะ
ครับไม่รู้จะหนีไปไหนบ้านอยู่ตรงนี้ ไม่หนีแล้วซดเป็นซดแล้ว
<laughs> ต้นเป็นซดแล้ว
ครับ ร่างกายดีครับไฟนี้ครับ
ร่างกายนี้ดูใหญ่ขึ้นดูหนาขึ้น
ครับ ดูดูหนาเนื้อตัวดีกว่าช่วงช่วงนั้นครับช่วงนี้เนื้อตัวดีมาก
จับ
ช่วงนั้นมัน
เป้าดิต้องบอกว่า วันละ กี่ยก
ประมาณเก้า เก้าถึงสิบ
อืมก็ต้องบอกจับเต็มๆเลย
ครับประมาณนั้น
ช่วงแล้วช่วงเช้าอาจารย์
ช่วงเช้าก็สี่ยกสามยกสี่ยกแล้วก็
สี่ยกอืมตอนมาเร่งมาเร่งช่วงเย็น
ทวนเชิงเยอะ
อืมช่วงเย็นนี่ก็เน้นหน่อย
ช่วงเช้า ครับเน้นหนัก
อืม นั่นฝากแฟนคลับหน่อยที่ที่แล้วนี่ฝากเพชรดำไปนี่ต้องบอกว่าเต็มเต็มเลย
ครับ ฝากแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ผมทำเต็มที่แน่นอนครับเชื่อใจได้เชื่อใจผมได้ครับ
อืม เล่นได้ไหมไปเนี่ย
<coughs> ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ
ไปนี้เข้าได้นะ
เข้าได้เข้าได้ครับ
อ่าครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ไม่ไฟนี้
ครับสวัสดีทุกท่าน เอาแล้วฝากแล้วก็แชร์ครับ วันนี้อยู่ที่เกียรติเพชรครับวันนี้อยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรครับมาดูแบทแมนครับก่อนจะมีคิวป้องแชมป์กับ นักรบแฟร์เทคครับเป็นภาคที่สองครับภาคแรกนี่มีขาใจกันด้วยวันนั้น